สวัสดีครับ อยู่กับช่อง stepstow นะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม rov นั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับกิจกรรมทอนนั่นเองนะครับก็คือหลายๆคนก็น่าจะเอ่อเห็นแล้วนะครับก็คือเป็นกิจกรรมรับสกินใหม่ล่าสุดของทอนนะครับก็คือเป็น กิจกรรมตรงนี้นะครับทุกคนเป็นการ collab นะครับนี่เลยนะครับเป็นเอ่อเรียกได้ว่าเป็นสกินทอน High School นะครับนี่เท่มากๆเลยนะทุกคนเรียกได้ว่าน่าจะมีเป็นเสียงเอฟเฟกต์ประประจำสกินของเขานะครับก็คือน่าจะแบบว่าเป็นเสียงพระเอกในการ์ตูนเรื่องโคนันหรือเปล่านะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับก็เงื่อนไขในการรับ สกินนะครับก็จะมีตรงนี้นะเดี๋ยวผมกดไปดูตรงนี้นะครับตรงเครื่องหมาย question mark ตรงนี้นะตรงเมาส์นี้นะครับอ่ะโอเคกดไปดูนะครับทุกคนครับ ก็จะมี กฎกิจกรรมนะครับมีด้วยกันสี่กฎทุกคนก็ลองไปอ่านดูแล้วกันนะครับจริงๆรายละเอียดก็ตามที่เขาเขียนไว้เลยนะครับตรงนี้เลยเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับก็คือการที่เราจะได้รับนะครับสกินอันนี้เป็นสกินระดับ Limited สีม่วงนะทุกคนโอ้โหจริงๆก็อันนี้น่าจะ น่าจะมีมาแค่ครั้งเดียวนะผมว่านะ <laughs> นานๆจะมี collab นะครับจะบอกได้เลยนะครับว่าอย่าพลาดนะครับนี่เลยโอเคครับมาดูภารกิจนะครับภารกิจตรงนี้นะทุกคนเห็นมาไหมครับโอเคครับภารกิจนะครับก็จะมีอันนี้เป็นภารกิจประจำวันนะทุกคนก็อันนี้ ภารกิจช่วยเหลือก็คือชวนเพื่อนกรอกโค้ดนั่นเองนะครับก็คือได้แค่หนึ่งครั้งนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมรับไปเลยแล้วกันเนาะ ได้เท่าไหร่ได้มาสองนะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นการสุ่มนะครับแว่นขยายนะนี่นะครับก็แล้วแต่คนนะว่าจะได้เท่าไหร่นะครับผมได้สองนะเมื่อกี้แล้วก็จะมีภารกิจประจำวันนะครับตรงนี้ ล็อกอินนะครับเห็นไหมล็อกอินสะสม ก็จะได้รับวันละสามแว่นขยายนั่นเองนะครับแล้วก็เล่นโหมด ห้าวี ห้า หรือจัดอันดับนะครับก็จะได้อีกสามอันนั่นเองนะครับ หลักๆเลยนะครับทุกคนก็คือให้เราทำการหานะครับอ่ะมาดูอันนี้เป็นกิจกรรม ประจำวันใช่ไหมครับเรามาดู ภารกิจผมขอเรียกเป็นภารกิจแล้วกันเนาะจะได้เข้าใจกันง่ายๆเนาะก็คือภารกิจประจำวันนะครับแล้วก็ตรงนี้ภารกิจท้าทายนะทุกคนอ่ะมาดูภารกิจท้าทายนะครับก็ตามนี้เลยนะครับ เล่นโหมดจับคู่กับสมาชิกในทีมนะครับตรงนี้นะเห็นไหมครับ นี่นะครับรายชื่อเราสามารถกดดูรายชื่อตรงนี้ได้นะครับอ่าอันนี้ยังไม่ได้เชิญนะครับให้ทุกคนไปทำการเชิญเพื่อนให้เรียบร้อยนะครับ นี่เลยนะครับก็จะได้มาอีกห้าเนาะแล้วก็ เล่นโหมด ห้าวี ห้า จัดอันดับสิบครั้งนะครับอันนี้คือผมเล่นครบไปแล้วนะก็คือรับไปแล้วนะครับห้าอันเนาะแล้วก็มีได้รับ เอ็ม วี พี สามครั้งนะครับนี่เลยแล้วก็ล็อกอินนะครับจำนวนครบทั้งหมดสามวันนะครับอันนี้ผมรับไปแล้วนะครับ โอเคครับ เอ่อ เราจะต้องสะสมนะครับให้ครบทั้งหมด หกสิบ แว่นขยายนั่นเองนะครับ ถึงจะรับเป็น skin ทอนได้นะครับ โอเคครับ ก็คร่าวๆกิจกรรมทุกคนก็น่าจะเข้าใจกันนะครับ ไม่ได้ยากอะไรเลยเนาะ ก็ใครว่างๆก็ลองมาทำกิจกรรมได้เลยนะครับ โอเค คราวนี้เดี๋ยวผมจะไปรีวิวนะครับ ในส่วนของเอฟเฟกต์หรือเอฟเฟกต์เสียง ต่างๆนะครับ ให้ทุกคนได้ดูกันเนาะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม skill ที่หนึ่งนะครับ ก็คือเป็นการใส่กระสุนนั่นเองนะครับ เลือกกระสุนเอาเลยนะครับ ว่าเราจะใส่อันไหนเนาะ ชึบ อ่า เดี๋ยวผมใส่เป็นกระสุนสีม่วงทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับ อ่า ลองยิงธรรมดานะครับ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนเห็นไหมครับ ยิงธรรมดานะ อ่า ยิง อันนี้คือ skill หนึ่งนะ ผมกด skill หนึ่งไปแล้วนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ skill ที่สองครับ สไลด์ สไลด์ก็ประมาณนี้นะทุกคนเห็นไหม เอาใหม่นะครับ ก็คือ ยิงปกติก็จะเป็นกระสุนเล็กๆออกไปแบบนี้นะครับ เห็นไหม อ่ะ มาดู Passive Skill นะครับ อันนี้จะเป็น Passive นะ เห็นไหม อ่า skill ที่หนึ่งครับ อ่า ประมาณนี้นะครับทุกคน อ่ะ มาดู skill ที่สองครับ สไลด์ ประมาณนี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวผมกด ulti ให้ดูแล้วกัน skill ที่สาม สวยอยู่นะ สวยไหม ผมว่ามันสวยดีนะ โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวละครับ ทุกคนครับ มาดูนะครับ ในส่วนของ ทอนนะครับ อ่า เป็น carry นะครับ ในตำแหน่ง อ่า เลนมังกรนั่นเองนะครับ ทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สำหรับทอน skin ใหม่ High School นะครับผม นี่เลย เท่ไหม อ่า เรียกได้ว่ามีแบบว่าเอฟเฟกต์เสียงนะครับ ทุกคนครับ เอ่อ ในส่วนของเจ้าทอนนะครับ ผมจะ อ่า เกมนี้ผมจะเล่นแบบว่าใส่กระสุนสีม่วงแบบว่านี่เลยครับ อ่า ใส่กระสุนสีม่วงแบบสาม นัดไปเลยนะทุกคน โอ้ เรียกว่าเราเจอกับตัวอะไรครับเนี่ย โกล่านะทุกคน น่าจะแบบเล่นยากอยู่ แอบเล่นยากอยู่เหมือนกันนะครับ เหมือนทีมนู้นจะไม่ได้เอา carry หรือยังไงมา โอ้โห และ เจ้าโกล่านี่คือแบบ อ่า เรียบร้อยครับ เคน เดี๋ยวมา มาช่วยฟาร์ม ไม่ใช่ไม่ช่วยฟาร์มนะ ก็คือแบบว่า มาฟาร์มแบบว่าเติมเลนนิดนึงนะครับ อ่า ประมาณนี้เลยครับทุกคนครับ ผมจะยิงแบบว่ากระสุนสีม่วงทั้งเกมเลยนะครับทุกคน มาดูกันนะครับว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับผม สำหรับทอน skin ใหม่ High School นะครับ แล้วก็มีเป็นเอฟเฟกต์เสียงนั่นเอง เอฟเฟกต์เสียงจากแบบว่าการ collab เกี่ยวกับ เกี่ยวกับอะไรครับ เกี่ยวกับการ์ตูนในตำนานชื่อดังนะครับ นั่นก็คือ ยอดนักสืบจิ๋วโคนันนั่นเองนะครับทุกคนครับหลายๆคนก็น่าจะเคยดูนะครับถ้าใครยังไม่เคยดูก็ ลองไปดูนะครับว่า สนุกไหมนะครับสำหรับผมก็คือแบบว่า ชอบนะ <laughs> เป็นการแบบว่าเป็นยอดนักสืบ คดีอะไรต่างๆนะทุกคนก็ลองไปดูเอาอะไรกันนะครับจริงๆก็หลายๆคนก็น่าจะดูแล้วแหละครับ เป็นการ์ตูนในตำนานนั่นเองนะครับ อุ๊ยแล้วจังหวะนี้ ยังไม่ได้อะไรเลยครับทุกคน ค่อนข้างที่จะ แบบว่า ทีมนู้นเหมือนว่าเขาเลือกตัวมาได้ดีมากเลยครับ แล้วปล่อยให้ ทอนอยู่คนเดียวได้ไงครับเนี่ย โรมของเราเป็นตัวอะไรเนี่ย ยากนะไหนลองใช้ ulti เคลียร์ creep ครับโอ้โหและอาริส ulti มาอย่างนี้ flicker หนีออกมาครับ เพื่อน ทำไมไม่มีใครมาช่วยทอนเลยนะครับ มาสิเพื่อน ป้อมจะแตกแล้วเพื่อน โอ้โหแล้ว สวยครับ โอเค ผมว่า skin นี้นี่ก็ เฟี้ยวดีนะเท่ดีนะครับเป็น พ่อหนุ่ม taste ดีใส่แว่นอยู่แล้วนะครับสำหรับทอนเนาะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์เสียงของชินิจิหรือเปล่า น่าจะเป็น อ่า เอฟเฟกต์เสียงของชินิจิหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ใครรู้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูหน่อยละกันนะครับ โอเคตอนนี้เราตีมังกรไส้เดือนสักนิดสักหน่อยละกันนะครับ ระหว่างที่เพื่อนเราไป อื้อหือ ไอเทมนะครับที่ผมจะออกก็คือชิ้นที่สองเป็นโอมิงามนะครับ เหมือนว่าเคนจะมาเติมเราแล้วนะครับ หลังจากที่ ไม่มา ไม่มาเป็นสิบปี เอาเลยครับจังหวะนี้ต้องต้องตีป้อมนะครับเพื่อความได้เปรียบและเจอกับฮายาครับ ฮายาจะรำเราหรือเปล่าและเคน ยังไงครับเคน เคนไม่เล่นนะครับจังหวะนี้ โหเคน ทีมเราเป็นเคน roam นะครับทุกคนเคนโรมมิ่งนะ อ่าตีไปครับ ผมจะเล่นแบบว่าใช้ อ่ากระสุนสีม่วงนะครับทุกคนจังหวะนี้ต้อง ulti เคลียร์ creep ไปก่อนเลยครับ เหมือนเคนจะมาเติมแล้วครับ ยังไงครับเคน ยิงอยู่ ยิงอยู่ โอ้โห flicker ตามครับแต่ไม่ทันนะครับเทนเขาแบบว่าเอา execute มานะทุกคน อ่า สังเกตว่าผมจะไม่เปลี่ยนกระสุนนะ อ่า skill skill ที่หนึ่งนะครับ ยิงครับ สไลด์ออกมาครับจังหวะนี้ เคนจะเล่นอีกแล้วครับ และเคน ยืนดูห่างๆอย่างห่วงๆ ยังไงครับเคน เคนครับยังไงครับ เคนรอจังหวะเล่นอยู่นะครับ แต่ว่า ไม่ได้นั่นเองนะครับ ข้างล่างป้อมแตกเป็นที่เรียบร้อยครับ อุ๊ย นี่ไง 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 อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อันนี้เจอกับจอมโจรคิดนะทุกคน ใครมี skin ฮายาบ้างนะครับ ยิงครับ ยิง และเคน เคนรออะไรอยู่ครับ เคน เคนครับ ฮัลโหล เอา เอาเคน อุ๊ย อุ๊ย อย่าทำ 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 โอ้ เกือบ เกือบแตกครับ ผมเกือบแตก และเรียบร้อยครับ โอ้โห โอเค สวยครับ ได้มาหนึ่งคิวนะทุกคน สไลด์ไปครับ เดี๋ยวเราไปเคลียร์คลิปกันดีกว่า ต้องมีอะไรบางอย่างอยู่ที่นี่ ที่ไม่มีใครสังเกต เป็นเอฟเฟกต์เสียง ของชินิจินั่นเองนะครับ หรือว่าทอน skin ใหม่ High School นะครับทุกคน อ่า ยังไงครับ เคนไปอีกแล้วครับจังหวะนี้ ยังไงครับเคน และผมสไลด์ไปช่วย ยิง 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 เรียบร้อยครับ อุ้ยเหมือนฮายาจะมาครับ และสไลด์ยิง ยิง skill สองจะสไลด์ได้นะทุกคน ulti ไปเลยดี ulti ไปเลยดี ต้องยิงป้อมครับ โอ้โห ไม่ได้ เหมือนว่า ทีมเราน่าจะมีคนออกหรือยังไงไม่เข้าใจนะทุกคน ทำไม อาเรนครับ เหมือนอาเรนจะเล่นแปลกๆนะ อ่า เจอกับฮายาครับ ยังไงครับ อาเรนจะเล่นหรือเปล่า และอาเรนโดดไปแล้วผมสไลด์ไปครับ โอ้โห ยิง ยิง creep ก่อนดีกว่า อาเรนไหวหรือเปล่า โอ้โห อาเรนแบบว่าเข้าไปในป้อมแบบนั้นนะครับ ไม่น่าจะรอดแล้ว ผม ไม่น่าจะ รอดเหมือนกันครับ สไลด์ออกมา อื้อหือ ต้องไปฝึกเล่นได้นะทุกคน ผมว่าไหวนะ ถ้าเกิดว่าเราแบบมีแท้งเนาะ สำหรับเกมนี้นะครับ ผม ขอโทษ ขอโทษได้ไหมเพื่อน เมื่อกี้เคนเขาบอกว่าขอ buff นะครับ แต่ว่าผมดันกดตีนะครับ ตีครับ ตี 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 อุ๊ย อุ๊ย เออ กลับดีกว่า ไม่น่าไหว อุ๊ย เคน เรียบร้อย ต้องเล่นคู่กับแท้งนะทุกคน หรือไม่ก็เป็นโรมมิ่งที่แบบว่าตัวแบบหนานิดนึงเนาะ อันนี้คือแบบเป็นเคน roam นะครับ ก็คือเล่นยากนิดนึง แล้วจังหวะนี้ยังไงยิง โอ้โห แล้วเจอ ulti แบบนี้คือไม่น่ารอดครับ โอเคครับ ก็แพ้ไปที่เรียบร้อยนะครับทุกคนสำหรับทอน skin ใหม่ High School นะครับ มีเอฟเฟกต์เสียงของชินิจินะครับ จากการ์ตูนชื่อดังนะครับในตำนานเนาะยอดนักสืบจิ๋วโคนันนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะมาเอ่อเอาไปกด rank ให้ทุกคนดูนะครับในคลิปวิดีโอหน้าเนาะหรือมีใครอยากดูก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมทำกิจกรรมกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะรับ skin ใหม่นั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับโอ้โห ผมว่าแล้วเชียว เกมนี้คือที่เราเล่นยากนะครับ ก็คืออาเรนออกนั่นเองนะครับทุกคน อาเรนไม่ได้มานะครับ อย่างนี้ต้องทำโทษนะครับ อาเรนนิสัยไม่ดีนะ ทำไมอาเรนไม่น่ารักเลยนะครับ เรียบร้อยครับ ผมว่าก็ว่าอยู่ว่าทำไมเล่นแบบยากๆนะ อ่า ก่อนจะจบคลิปเดี๋ยวขออนุญาตรายงานสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะครับ นี่เลย ไม่ควรทำตามนะทุกคน ถ้าใครไม่ว่างเข้าเกมมาเล่นหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็อย่าเล่นนะ ไม่ว่างก็คือไม่ว่างไม่ต้องเล่นนะครับ เล่นเวลาว่างนะ ไม่อย่างนั้นก็จะโดน เอ เอฟ เค อย่างนี้นะครับ นี่เลย